ฟอกหน้าท้องแล้วก็ หก เดือนที่แล้วตอนนี้ จากครีเอตินิน สี่จุดหก เหลืออยู่ สี่จุดหนึ่ง ของเสียน้อยลง ที่ผ่านมาคุณแม่เป็นไทรอยด์พอมาเป็นไตสุดท้ายเนี่ยเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยต้องฟอกด่วนไม่เคยมีประวัติไต แบบนี้เป็นไตเฉียบพลันไหมคะ มีสิทธิ์ไตฟื้นไหมคะ จะตอบอีกทีนะคะว่าโดยทั่วไปอะค่ะ อันเนี้ย คือประวัติอะฟอกมา หก เดือน โอกาสที่คนไข้ฟอกอยู่กับการล้างหน้าท้อง หก เดือนแล้วจะไม่ต้องล้างอะหมอแทบจะ ตอบทำร้ายจิตใจเลยอะว่ายากนะคะ ยาก แต่ว่า ถ้าเกิดว่าดีจริงสมมุตินะคะว่าเอ้ยยังไงไม่รู้แหละดีจริง อันนี้คือต้องถามคุณหมอที่ดูแลเนี่ยค่ะว่าสามารถที่จะ ที่จะลองไม่ฟอกได้ไหม ซึ่งอันนี้ห้ามหยุดฟอกเองนะคะ อันนี้คือซีเรียส ถ้าเกิดสามารถทำได้ อันนี้คือเหมือนกับ เป็นเคสพิเศษแบบพิเศษจริงๆ โดยทั่วไปตอบเลยว่าโอกาสยากมากๆนะคะ ตอบแบบค่อนข้างทำร้ายจิตใจพอสมควร เลยนะคะ เพราะการที่แบบว่า ค่าไตจะดีขึ้นของเสียจะน้อยลง อันนี้เป็นจากการที่ได้รับการฟอกเลือดนะคะ ห้ามห้ามหยุดฟอกเองนะคะ ซีเรียสนะคะ อันนี้ตอบเลยนะคะ คุณหมอเขาออเดอร์ฟอกอยู่ดีๆนี่ไปไปหยุดฟอกไม่ได้นะคะ อันนี้อันนี้ตามตามที่คุณหมอที่ดูแลแนะนำนะคะ อันนี้ซีเรียส เวลาฟอกแล้วเนี่ยค่ะ คือคนจะสงสัยว่าเอ๊ะเวลาฟอกแล้วแล้วแบบพอเวลาค่าเลือดดีขึ้นนะคะ จะแบบว่า ลุ้นอะลุ้นว่าแบบว่าเออไม่ต้องฟอกได้ไหมนะคะ ก็ ก็ต้องดูข้อบ่งชี้ในการฟอกก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ถ้าเกิดแบบ เป็นไต ระยะท้ายเป็นมาเรื่อยๆนะคะ สาม สี่ ห้า แล้วแบบชะลอไม่ทันหรืออะไรก็ก็ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นมาเรื่อยๆจนลงความเห็นว่าเป็นระยะท้ายแล้วต้องเขาเรียกบำบัดทดแทนทางไต อันนั้นเราจะแนะนำฟอกตลอดนะคะ สุดท้ายทางที่จะออกต่อไปก็คือต้องไปรับการปลูกถ่ายไตนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าเป็นระยะ เป็นระยะสามอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติเป็นระยะสามแล้วอะไรสักอย่างหนึ่งกระตุ้นแล้วทำให้ไต เกิดเรื่องแล้วกลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ไต drop แล้วจำเป็นจะต้องฟอกอย่างเงี้ยอาจจะลุ้นสามหรือสี่เงี้ยค่ะ อาจจะกลับมาลุ้นว่า อ่าพอฟอกเสร็จก็กลับมาที่เดิมกลับมาสามหรือสี่ได้ กลับมาระยะสามหรือระยะสี่ได้ ซึ่ง ซึ่งบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ พอพอได้เสร็จเนี่ยก็ต้องลุ้นต่อนะคะ ว่าบางท่านนะดูแลตัวเองดีๆ สมมติสามเสร็จปุ๊บต้องฟอก ฟอกเสร็จกลับมาสามได้เหมือนเดิม ก็รักษาเหมือนไตเรื้อรังระยะสามเหมือนเดิมนะคะ ก็คุมต่ออะไรต่ออย่าให้มาเกิดเรื่อง โดยเฉพาะ สาเหตุของการเกิดเรื่องครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะ ต้องปิดเขาเรียก ป้องกันให้ดีนะคะ ไม่ไม่ให้ไม่ให้ฟอกเนี่ยค่ะ เอ่อหมอหมอเคยเจอแบบว่า เรื่อยๆเลยค่ะ ว่าแบบว่าพอเป็นไตระยะเนี้ยแล้วก็ต้องฟอก แล้วก็กลับแล้วก็ก็หยุดฟอกได้นะคะ ก็ขึ้นกับระยะไตเดิมอย่างที่หมอบอก พอพอเจอฟอกเลือดครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ กลัวมากหลังจากนั้นก็ทำหมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็ก็ชะลอการเสื่อมของไตได้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ